หากคุณผู้ชมมีโอกาสมาเยือนรัฐบาวาเรีย หรือภาษาเยอรมันคือบาเยิร์นนะครับ ไม่ควรพลาดกับการมาเยือนเทพนิยายในโลกแห่งความเป็นจริง กับปราสาทนอยชวานสไตน์ด้านหลังผมนี้ ซึ่งตั้งอยู่ที่สุดเส้นทางของถนนสายโรแมนติก เมืองฟุสเซนนั่นเอง เคยเล่าถึงถนนสายโรแมนติกอันมีชื่อเสียงมาแล้ว ซึ่งสิ้นสุดที่เมืองฟุสเซนแต่สำหรับผู้มาเยือนต้องเรียกว่าเมืองนี้เป็นจุดจบของโลกความเป็นจริง สู่ประตูแห่งดินแดนเทพนิยาย ฟุสเซนเป็นเมืองขนาดเล็ก มีประชากรราว 15,000 คน ตั้งห่างจากพรมแดนติดออสเตรียเพียง 5 กิโลเมตร แค่อุตสาหกรรมหลักของที่นี่ก็น่าหลงใหลแล้ว เพราะเป็นแหล่งผลิตไวโอลินชื่อดัง ผู้มาเยือนใช้เวลาเดิน 2 ชั่วโมง ก็ชมได้ทั่ว แต่คงต้องใช้เวลานานกว่านั้น เพื่อลิ้มรสเสน่ห์ของเมืองนี้ ที่จักรพรรดิแม็กซิมิเลียนที่ 1 ทรงโปรดเมืองนี้ในทันที ถึงขั้นมาประทับถึง 40 ครั้ง ลักษณะบ้านเรือนห้างร้านที่เรียบง่าย สะท้อนวิถีชีวิตของชาวเมือง ที่อาศัยอยู่ร่วมกับธรรมชาติและแม่น้ำอันร่มรื่น แต่เมืองฟุสเซนมักเป็นสถานที่รองหลังนักท่องเที่ยวเต็มอิ่มกับปราสาทนอยชวานสไตน์แล้ว เพราะเมื่อเดินทางมาถึงฟุสเซนทุกคนจะรีบเร่งเพื่อไปต่อที่ปราสาททันที เนื่องจากหากช้าไปจะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ปราสาทนอยชวานสไตน์หนึ่งใน3ปราสาทที่พระเจ้าลุดวิกที่2แห่งราชวงศ์วิทเทนบาร์กสั่งให้สร้าง เป็นปราสาทที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดในโลกถึง 1,400,000 คนต่อปี มองดีๆอาจดูคุ้นตา เพราะวอลต์ดิสนีย์ได้รับแรงบันดาลใจจากปราสาทแห่งนี้ จนปรากฏในการ์ตูนเจ้าหญิงนิทรา และสวนสนุกดิสนีย์แลนด์มาแล้ว ด้วยเงื่อนไขที่บัญชาว่าต้องให้เหมือนปราสาทที่พระองค์ฝันเห็น และละครโอเปร่าที่ทรงพระทัย สำหรับสถาปนิกแล้ว คงเหมือนต้องเนรมิตออกมาจากเมฆหมอกเลยทีเดียว แต่อย่างที่เห็นว่าผลงานที่ออกมาเหนือจริงขนาดไหน รูปลักษณ์ภายนอกนักท่องเที่ยวสามารถชมได้จุใจ แต่สถาปัตยกรรมภายในต้องมาเห็นด้วยตาตนเองเท่านั้นครับ เพราะเขาห้ามถ่ายรูป ซึ่งเงื่อนไขนี้เองคงเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากยังไม่จุใจสามารถไปชมปราสาทโฮเฮนชวานเกาของพระเจ้าแม็กซิมิเลียนที่2พระชนกของกษัตริย์ลุดวิกที่2ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันแม้จะไม่อลังการเท่าแต่ก็งดงามไปอีกแบบในลักษณะศิลปะแบบนีโอโกธิกเน้นสีเหลืองเป็นหลัก เรื่องน่าเศร้าของปราสาทนอยชวานชไตน์เห็นจะเป็นจุดจบของพระเจ้าลุดวิกที่2ผู้ริเริ่มการก่อสร้างเพราะสมัยนั้นคณะรัฐมนตรีได้โค่นบัลลังก์พระองค์หาว่าเสียสติที่นำเงินในท้องพระคลังไปสร้างปราสาทเหล่านี้ก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์อย่างเป็นปริศนาด้วยการจมน้ำครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับว่าปราสาทหรือมรดกที่พระองค์ทิ้งไว้ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเยอรมนีไปแล้ว ทศพลชัยสำริดผลทีมข่าว Spring News ถ่ายภาพและรายงานจากเมืองฟุสเซนประเทศเยอรมนี
<laughs>